ลดการหวีหัวลง <laughs> ลดการหวีหัวลงกับ เอฟ ซี โดยการใส่หัวที่มันก็ไม่ต้องหวีเหมือนเดิม <laughs> แต่มีสีสัน นี่ วันนี้นะแม่จะพามาดูลูกๆบ้านนี้ว่านิสัยเป็นอย่างไรกันบ้าง น้องนุ่น
นี่มี่
สาวสวยแม่เก๋ประจำบ้านชอบนี่ค่ะ เขาจะท่าเขาค่ะ เขาก็จะมานั่งรอตรงนี้ เขาจะคันหลังมากเลยน้องนุ่นเสื้อเขาจะเปิดอย่างนี้ตลอด
อันนี้นี่อยากให้ไม่เจออย่างนี้ก็เลยวันนี้ก็ได้จะอยู่
อืมแต่ไปไหนเดินตามแม่ตลอดอะน้องนุ่นอะเดินตามหลังแม่ไปแล้วนี่ แล้วก็จะท่าท่าที่ประจำก็คือตรงนี้
นี่มันยังอย่างนี
อืม้เขาก็จะมาให้แม่เกาหลัง ต่อไปน้องโบ น้องโบนี่ชอบเก็บตัวซ่อนตัว
เก็บตัวรู้ตัวคืออยู่
เก็บตัวซ่อนตัวก็คือนุ่นไงคะ ไม่อยากสูงสิงกับใคร
หนูไม่อยากรู้เลยก็เคยหนูขอความเป็นส่วนตัว
ไม่อยากมอง ไม่อยากมองหน้าใคร
ไม่อยากมองหน้าเคยหนูแต่งตัวอยู่
อืม หนูก็จะมาซ่อนตัวอยู่ในนี้ นอนในที่นอนอุ่นๆตรงนี้ ตอนเช้านะ ตอนเช้า แต่ตอนกลางคืนเขาไม่ได้นอนกับแม่ค่ะ ตอนเช้าเขาจะอยู่ตรงนี้ ไป
ไปได้แล้ว
อืม เดี๋ยวไปดูอีกตัว นินจาฮาโตริฮิโตจังคนนี้ก็จะมานั่งประมาณนี้แหละค่ะ
ไปฮะ
เก้าอี้ดนตรีเนี่ยค่ะ เก้าอี้ดนตรีเนี่ยค่ะ นั่ง นั่งแล้วก็คอยดูบนโต๊ะอาหาร
ใช่ฮะผมเป็นแมวนั่งเฝ้าฮะ
อ๋อ กลัวหมามากินเหรอลูกเหรอ
กลัวแม่มากินฮะ
<laughs> ทำไมกลัวแม่ครับ
แม่ชอบให้ดูให้ไม่ให้ผมกินข้าวฮะ
กินไม่ได้นะลูก เพราะว่ามันเป็นอาหารของคน นินจากินอาหารของหนูยังไม่พออีกเหรอลูกของหนูของพี่นุ่นของพี่พี่โบ ก็ของคนก็เขาท้องจะแตกแล้วลูก คนนี้โรคส่วนตัวสูงเหมือนกัน ไม่สูงสิงกับใครก็คือ ปีกวิเวกวิเวโหวก็จะมานั่งดูอาหารเนี่ยค่ะ
ผมนั่งดูอาหารฮะผมเฝ้าฮะพอมีอะไรใส่จานปุ๊บผมก็จะรีบ ลงมากินเลยครับ
อันนี้คือไม่เหลือแล้วค่ะ เขาก็กินกันหมดแล้ว
จะได้ทันฮะเดี๋ยวไม่ทันพวกพี่ๆเขาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะ กินหมดแล้ว แล้วก็เขาก็จะมานั่งดู นั่งดูอาหารน่ะ
นี่นี่นี่มันอยู่เป็นพี่หนู
<laughs> เออมาดูเป็นเพื่อนน้องเหรอ
ใช่
อืมน้องนุ่นนี่ก็อยากจะออกไปข้างนอกไม่ได้นะคะลูกนี่
นี่นี่จะไปจับนก
อืมยังไม่ไปลูกหนาว
มือแม่ว่างเปล่าเกาหลังให้ยิ่งหน่อย
ติดลบอีกแล้ว <laughs> นินจาเอากินไหม
ฮะ นี่ฮะเห็นปุ๊บก็จะลงมาเลยฮะ
เออมันก็คือมันคือส่วนของหนูแหละ
ความเร็วฮะ
นินจาเขาจะไม่ชอบ ไม่ชอบเอาอาหารเปียกขยำอาหารเม็ด พอกินแล้วมันไม่ถ่วงท้องเขาก็จะไม่ชอบเขาชอบกินอาหารเปียกอย่างเดียว
ใช่ฮะก็แบบอะไรเบาๆครับคลีนคลีนฮะ
<laughs> กินปุ๊บแล้วก็ อย่างเร็ว
ผมเป็นแมวกินคลีนฮะ
เร็วมาก คนนี้ชอบ ชอบวุ่นวายกับชาวบ้านเขาก็คือลูก อืม <laughs> ลูกจะอยู่ตรงไหน ลูกจะกินอะไร ลูกจะไปไหนต้องหาให้ครบตัวก่อนออกบ้านนะ แม่รู้เลยค่ะแม่เดินมานี่น้องนุ่นเขาก็จะมานี่เลยนี่ส่วนดีของแม่แม่จะรู้ว่าลูกจะทำอะไร นี่เกาหลัง
หิวหญิงยิ่งกินหญิง
อืม อืมเกาหลัง แม่รู้หมดว่าลูกจะทำอะไรเกาหลัง แต่ถ้าถ้าขอความเป็นส่วนตัวแม่มั่งนะเวลาแม่ไปอื้อไปเข้าห้องน้ำอ่ะ
ไม่ไง
อย่าอย่าไปหาแม่กันเยอะ
ทำไม
ตอนนี้ไอ้นินไปหาแม่เร็ว
อะ กับผมไปช่วยแม่ฮะ
มันไป ช่วยเบ่งเหรอ
ช่วยเบ่งฮะอือ
โอ้ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องอะ
อื อเนี่ย
โอ้บ่ได้คลอดลูกเนาะ บ่ได้คลอดลูกมาตอนสาวอืดอืดขนาดนั้นหรอกลูก
อะฮะ
อืม ไปคลอดท้องลูก
พระทองฮะ
<laughs> ไปเอาท้องออกลูก ต้องปิดประตูห้องน้ำแล้วเราก็ไม่อยากปิดไง เคยตัว ไอ้พวกนี้เข้ากันสบายใจเลย ไอ้นินนี่โอ้โห ขึ้นตักเลยวันหลังถ่ายให้ เอฟ ซี ดูดีๆสักทีไอ้นินกระโดดขึ้นตักอะอยากจะโกกลงส้วมไปซะเลย